เกิดใหม่เป็นสามีภรรยาชาวสวนผู้มั่งคั่งยุค 70 ตอนที่ 143 ทำให้อิจฉาตาร้อน นั่นสิเธอดูเลือดของเธอสิแม่เฒ่าหยางพูดพลางปลดผ้าออกมาฉันจะเจาะอีกข้างหนึ่งให้ ยังไม่รอให้พี่สะใภ้รองเจ้าตอบตกลงแขนอีกข้างก็ถูกดึงขึ้นมาและใช้วิธีเดิม เลือดเป็นสีดำทั้งคู่เลยภรรยาของเหล่าหวังสามฉีกกระดาษทิชชู่ม้วนมาหนึ่งแผ่นเพื่อเช็ดให้ พี่รองเจ้ากล่าวอย่างประหม่าเป็นยังไงบ้างดีขึ้นไหม พี่สะใภ้รองเจ้าส่งเสียงอืมออกมาอันที่จริงก็ไม่ได้ดีขึ้นหรอกหล่อนรู้สึกไม่สบายใจราวกับถูกไฟเผาเลยจริงๆเรื่องนี้ทำให้หล่อนรู้สึกไม่ดีเอาเสียเลยทั้งยังทำให้หนักใจปวดศีรษะและคลื่นไส้ด้วย ฉันจะเจาะที่ปลายนิ้วให้ด้วยแม่เฒ่าหยางกล่าวพลางยกมือของพี่สะใภ้รองเจ้าขึ้นมา จากนั้นก็ใช้เข็มเจาะลงบนปลายนิ้วมือส่วนใต้เล็บทุกนิ้ว นิ้วมือทั้ง10นิ้วเชื่อมต่อกับหัวใจเมื่อถูกเจาะนิ้วจึงทำให้เกิดความเจ็บปวดและดึงความสนใจของหล่อนได้บ้างพี่สะใภ้รองเจ้าจึงรู้สึกดีขึ้นมานิดหน่อย คงเป็นเพราะเหนื่อยมาหลายวันสงสัยยังถอนวัชพืชรอบแรกในแปลงข้าวฟ่าง20หมู่ไม่เสร็จก็เลยเกิดความร้อนใจพี่รองเจ้าเห็นสภาพของหล่อนเป็นเช่นนี้จึงพูดพลางถอนหายใจออกมา ก็ดูพวกเธอสิข้าวฟ่างนี้ดูแลยากที่สุดแต่พวกเธอก็ยังคิดจะปลูกเยอะแยะขนาดนี้อีกแม่เฒ่าหยางกล่าวปลูกน้อยหน่อยก็ยุ่งยากน้อยลงไม่ใช่เหรอ พี่สะใภ้รองเจ้าพูดเพียงแค่ว่าพอดีมีลูกเยอะเลยกลัวว่าจะมีไม่พอกินนะคะ แม่เฒ่าหยางถอนหายใจนางไม่ได้กล่าวอะไรอีกเพียงเพ่งพินิจพี่สะใภ้รองเจ้าครู่หนึ่งสีหน้าดูยังไม่ค่อยดีเลยจะให้ฉันช่วยตีให้ไหม ยายยังต้องไปทำนาอีกนะคะฉันนอนอีกสักหน่อยก็ไม่เป็นอะไรแล้วค่ะพี่สะใภ้รองเจ้าพูดราวกับไร้วิญญาณ แม่เฒ่าหยางมีน้ำใจมากฉันมีที่ดินของฉันคนเดียวยังมีลูกชายกับลูกสะใภ้อยู่งานครึ่งบ่ายล่าช้าไปก็ไม่เป็นอะไรหรอกเดี๋ยวฉันช่วยจัดการให้เธอก็แล้วกัน ภรรยาของเหล่าหวังสามก็ไม่อยากไปทำนาแต่นางก็สู้แม่เฒ่าหยางไม่ได้เธอกับฉันคงสู้ยายคนนี้ไม่ได้แล้วฉันยังต้องไปทำนาอีกสะใภ้รองเดี๋ยวฉันเอาจอบกลับมาให้แล้วกันนะ พี่สะใภ้รองเจ้ารีบกล่าวขอบคุณจากนั้นภรรยาของเหล่าหวังสามก็โบกมือเดินออกไป แม้พี่รองเจ้าจะบอกว่าร้อนใจเพราะยังถอนวัชพืชภายในที่ดินที่ปลูกข้าวฟ่าง20หมู่ไม่เสร็จแต่ภรรยาของเหล่าหวังสามไม่ใช่คนโง่หล่อนย่อมรู้ดีว่าอันที่จริงแล้วเป็นเพราะอิจฉาต่างหาก ได้ยินว่าน้องสามีคนเล็กขนอิฐจำนวนมากขนาดนั้นกลับมาเพื่อเตรียมสร้างบ้านก็เลยร้อนใจขึ้นมา จะว่าไปก็ไม่แปลกใจเลยถ้าเปลี่ยนเป็นหล่อนแล้วคาดว่าภายในใจของหล่อนก็คงรู้สึกไม่ดีเช่นกัน เจ้าหกเจ้าคนนี้ร่ำรวยจริงๆสินะ แม่เฒ่าหยางบอกให้พี่รองเจ้าไปยกถ้วยน้ำเย็นมา จากนั้นก็ใส่เกลือก้อนลงไปนิดหน่อย เกลือที่ชาวบ้านรับประทานในยุคนี้ยังเป็นเกลือก้อนทั้งหมดเพราะมีราคาถูก แม่เฒ่าหยางถลกแขนเสื้อขึ้นมา จากนั้นใช้4 นิ้วจุ่มลงไปในน้ำเกลือแล้วเริ่มตีลงบนแขนของพี่สะใภ้รองเจ้า นี่เป็นวิธีรักษาแบบพื้นบ้านของคนในหมู่บ้านที่สำคัญคือมันช่วยแก้อาการปวดศีรษะคลื่นไส้แน่นหน้าอกและท้องเสีย โดยทั่วไปแบ่งออกเป็น3ขั้นขั้นแรกคือเจาะด้วยเข็มเหมือนกับที่ทำให้พี่สะใภ้รองเจ้าเมื่อครู่ขั้นที่2คือการตีตามเนื้อตัวแบบที่ทำอยู่ตอนนี้ขั้นที่3คือยัดหัวผักกาดดงเค็มหรือขิงที่ฝานเป็นแผ่นเข้าไปในรูทวารหนักซึ่งปกติแล้วจะยัดหัวผักกาดดงเค็มเข้าไปมากกว่า โดยส่วนใหญ่แค่ขั้นแรกก็ได้ผลแล้วเว้นเสียแต่ว่าจะอาการหนักจึงจะทำขั้นตอนที่2เป็นเพราะการตีแบบนี้จะทำให้รู้สึกติดตีครั้งนี้เสร็จแล้วครั้งต่อไปถ้าเป็นอีกก็ต้องตีอีก ส่วนวิธีขั้นที่3ถ้าท้องเสียหรือมีลมในท้องถึงจะใช้วิธีนี้ ท้ายที่สุดก็คือดื่มยาน้ำหัวเสียงเจิ้งชี่1อีก 2-3 วัน แม่เฒ่าหยางบอกให้พี่รองเจ้าไปซื้อยาน้ำหัวเสียงเจิ้งชี่มาพี่รองเจ้าจึงต้องไป พี่สะใภ้รองเจ้าหยุดเขาไว้คุณกินข้าวก่อนแล้วค่อยไป ลูกๆของพวกเขาเป็นคนทำอาหารหลังจากทำเสร็จก็ใส่ไว้ในหม้อ พี่รองเจ้าพูดโดยไม่หันกลับมา กลับมาค่อยกิน แม่เฒ่าหยางตีไปพลางพูดไปพลางเธอดูสิเขารีบร้อนขนาดนี้นี่ก็เป็นเพราะใส่ใจเธอนั่นแหละ พี่สะใภ้รองเจ้ารู้ดีว่าสามีคนนี้ของหล่อนไม่เลวเลยแต่กลับพูดไปว่าพวกผู้ชายก็เป็นแบบนี้แหละค่ะพอเห็นว่าป่วยถึงจะร้อนใจเขาคงกลัวว่าจะไม่มีใครทำอะไรให้เขากินมั้ง ไม่เพียงแค่พูดจาไม่น่าฟังภายในใจของหล่อนก็รู้สึกขมขื่นเช่นกัน พูดอะไรของเธอเนี่ยโรคนี้ก็ไม่ใช่เขาที่ทำให้เธอเป็นสักหน่อยเจ้ารองเจ้านิสัยดีจะตายไปไม่เหมือนกับตาแก่ของฉันที่ตายไปแล้วปากก็เอาแต่ต่อว่ามือก็เอาแต่ทุบตีทั้งชีวิตของผู้หญิงแต่งงานกับผู้ชายดีๆดีกว่าเรื่องอื่นเป็นไหนๆแม่เฒ่าหยางกล่าว พี่สะใภ้รองเจ้าทราบดีว่าแม่เฒ่าหยางกำลังสอนหล่อนจึงพูดตามน้ำไปว่าเขาก็เป็นคนนิสัยดีนั่นแหละค่ะฉันก็ไม่รู้เป็นอะไรอาจเป็นเพราะอารมณ์ไม่ดีมั้งเฮ้อเป็นเพราะปัญหาที่นานั่นแหละ หล่อนย่อมไม่ยอมรับถึงสาเหตุที่แท้จริงที่ทำให้ตนร้อนใจจนเป็นแบบนี้ เธอเองก็อย่าร้อนใจไปเลยถอนวัชพืชรอบแรกออกไม่หมดต่อให้รอบสองงอกออกมาอีกมันก็เหมือนกันนั่นแหละยิ่งเธอรีบร้อนก็ยิ่งทำให้ล่าช้า เธอเองก็ต้องโน้มน้าวใจตัวเองสักหน่อยดูสิต้องมานั่งทุกข์ทรมานขนาดนี้แม่เฒ่าหยางกล่าว จากนั้นแม่เฒ่าหยางก็ยกมือขึ้นและตีมือลงมาทำให้รอยช้ำบนแขนของพี่สะใภ้รองเจ้ามีมากขึ้นเรื่อยๆหลังจากตีแขนทั้งสองข้างเรียบร้อยแล้ว นางก็ถลกเสื้อหล่อนขึ้นอีกครั้งและตีตรงตำแหน่งบนซี่โครงทั้งสองข้างอย่างต่อเนื่องทำให้รอยช้ำตรงนี้รุนแรงขึ้น ตีเส้นลมเส้นนั้นออกมาก็เรียบร้อยแล้วแม่เฒ่าหยางกล่าวเธอดูสิร้ายแรงขนาดนี้เลย จางภูมิปัญญาของคนในหมู่บ้านก็คือความโกรธจะดึงโรคให้ออกมาทำให้ภายในร่างกายสร้างเส้นลมขึ้นมาหนึ่งเส้นเส้นลมนี้ต้องตีออกมาไม่จำเป็นต้องตีออกมาทั้งหมดแค่ให้ขาดออกจากกันก็พอแล้วมีแค่วิธีนี้เท่านั้นที่จะทำให้ลมนี้ไม่ไปรบกวนอวัยวะภายในร่างกายเมื่อดึงโรคออกมาได้ก็เรียบร้อยแล้ว นี่เป็นการอิงตามเส้นลมปราณของการแพทย์แผนจีนไม่มีเหตุผลทางวิทยาศาสตร์แต่ก็มักจะได้ผลอย่างน่าอัศจรรย์ หลังจากตีซี่โครงทั้งสองข้างเสร็จแล้วสีหน้าของพี่สะใภ้รองเจ้าก็ดีขึ้นมากและดูมีชีวิตชีวาขึ้นเล็กน้อย ดูสิกลับมาดีขึ้นนิดหน่อยแล้วใช่ไหมแม่เฒ่าหยางใช้มือตีต่อไปกล่าวว่าอีกเดี๋ยวได้ดื่มยาน้ำหัวเสียงเจิ้งชี่สักหน่อยตอนบ่ายนอนพักให้เต็มที่ไม่ต้องไปคิดอะไรทั้งนั้นพรุ่งนี้ก็ดีขึ้นแล้ว พี่สะใภ้รองเจ้าเปิดใจปล่อยวางแล้วและพูดมากกว่าเดิมจบเหแล้วจริงๆอยู่ดีๆก็เกิดใจร้อนขึ้นมานี่ตีเสร็จยังต้องเจ็บอีกหลายวันเลยนะคะเนี่ย ก็ใช่น่าสิตีแรงขนาดนี้เธอก็ต้องนอนพักอีก 2-3 วันนั่นแหละไม่ใช่แค่เธอที่เจ็บฉันเองก็เจ็บเหมือนกันแม่เฒ่าหยางยังคงตีด้วยท่าทางไม่รีบร้อนและไม่ได้ชักช้าพูดพลางยิ้มไปพลาง ผลของการออกแรงเกิดขึ้นกับทั้งสองฝ่ายหลังจากตีเสร็จพี่สะใภ้รองเจ้าก็รู้สึกเจ็บมือของแม่เฒ่าหยางก็เจ็บเช่นกันหากมืออ่อนสักหน่อยมืออาจหักได้เลย ต้องขอบคุณคุณยายมากจริงๆคนที่ตีไม่เป็นไม่มีทางตีออกมาได้หรอกพี่สะใภ้รองเจ้ารู้สึกซึ้งใจ มันจะยากเย็นอะไรตีให้มากๆก็ทำเป็นแล้วแม่เฒ่าหยางกล่าว หลังจากตีจนอาการทุเลาแล้วแม่เฒ่าหยางจึงหยุดมือจากนั้นก็ไปตักข้าวมาให้พี่สะใภ้รองเจ้ามาหนึ่งถ้วยอาหารที่เด็กๆทำคือข้าวฟ่างซึ่งมีกลิ่นไม่ติดก้นหม้อด้วย ตอนนี้พี่สะใภ้รองเจ้าก็หิวแล้วจึงกินข้าวไป แม่เฒ่าหยางรอจนพี่รองเจ้ากลับมาเมื่อเห็นว่าพี่สะใภ้รองเจ้ารับประทานยาแล้วจึงกลับไป พี่รองเจ้าเห็นภรรยาอาการดีขึ้นแล้วเขาจึงตักข้าวมารับประทานคู่กับหัวผักกาดดงเค็มจากนั้นก็เอนตัวนอนบนเตียง วันนี้เหนื่อยแทบตายอยู่แล้ว พี่สะใภ้รองเจ้าก็ทำใจไม่ได้ที่จะเรียกเขาหล่อนลงมายืนบนพื้นเก็บกวาดบ้านแบบลวกๆแล้วหมุนตัวเดินไปด้านหลังสวน ภายในบ้านไม่มีใครเพราะต่างก็ลงไปทำนากันหมดรวมถึงน้องสะใภ้สี่เจ้าที่กำลังตั้งครรภ์อย่าว่าอยู่ในช่วงไตรมาสแรกเลยต่อให้ท้องโตก็ยังต้องไปทำงาน ภายในบ้านจึงเหลือแค่คนคนเดียวนั่นคือน้องสะใภ้เย่ชู เธอไม่ต้องทำอะไรเลยจริงๆวันๆก็อยู่แต่ในบ้านจัดการเรื่องงานบ้านเล็กๆน้อยๆเหล่านั้นยังจะมีงานอะไรให้ทำเธอยังคงเอาแต่นอนขี้เกียจอยู่ในบ้านแต่ใครก็ไม่สามารถตำหนิเธอได้เพราะแยกบ้านกันแล้วอีกฝ่ายจะใช้ชีวิตอย่างไรก็ปล่อยให้ใช้ไปไม่ใช่เรื่องที่คนอื่นจะเข้ามาจุ้นจ้าน ยาน้ำแผนโบราณชนิดหนึ่งของจีนใช้ขับความร้อนในร่างกายปรับสมดุลชี่แก้หวัดที่เกิดจากลมภายนอก
ขอบคุณสำหรับการรับฟังช่อง Chentaitai ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ